มาสวัสดีพี่น้องป้องปายเนาะ วันนี้ก็มานำเสนอเสื้อกล้ามทอมเท่ๆ แบบนี้เห็นไหมเนาะ ด้านหน้าเขาจะมีตัวคาดฟองน้ำปิดจุกให้เนาะ ด้านแขนเขาจะไร้รอยตะเข็บนะ เป็นเนื้อผ้าที่บางบางแล้วก็บางแนบสนิท เราดูดิเนาะ ดูความละเอียดเนาะ ดูความละเอียดไร้รอยตะเข็บให้เบื่อเนาะ ด้านหลังจะระบายอากาศได้ดี ในราคาหลักสิบแบบนี้เนาะ จัดไปโลดเนาะ สนใจช่องทางติดต่ออินบ็อกซ์ช่องเท่งแชนแนลมาได้ ข้างหน้าคาดด้วยตัวปิดจุกนุ่มๆ แบบนี้เลยนะ ข้างหน้านี่เห็นไหม เดี๋ยวจะพลิกดูด้านใน เดี๋ยวจะให้ดูด้านในเนาะ อันนี้คือเป็นบริเวณด้านในเห็นไหม มันจะมีแผ่นคาดเนาะ คาดบริเวณหน้าอกเนาะ สามารถปิดจุกได้เนาะ โก้ๆ แบบนี้เลยเนาะ ใส่แบบว่าผ้าเนียนนุ่มละเอียดเนาะ เบาบางมากเลยเนาะ มีความนุ่มสัมผัสได้เนาะ ไร้รอยตะเข็บเนาะ เนี่ย นี่เห็นด้านตรงแขนไหมนี่ นี่ ใส่บางเบาสบายไม่รั้งแต่แบนเนาะ ใส่เบาบางสบายไม่รั้งแต่แบน นี่ ผ้าบางๆ แบบนี้แล้วเก็บความละเอียดเรียบเนียนที่เวลาใส่ได้ดีมากเลย สนใจทักมาได้นะจ๊ะ จวด